สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Pinkoi จะพาไปพบกับวิธีการเปิดสตูดิโอบน Pinkoi นะคะ ด้วยคอมพิวเตอร์ หรือมือถือเพียงเครื่องเดียวก็รู้ผลภายใน 1 สัปดาห์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Pinkoi กันก่อนค่ะ Search เลยคำว่า th.pinkoi.com นะคะ จะมีคำว่าอยากลงขายสินค้าบน Pinkoi อยู่บนด้านมุมขวาบนค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ อยากลงขายสินค้า ก่อนที่จะลงขายสินค้ากันนะคะ ต้องบอกก่อนว่า Pinkoi เนี่ยจะเรียกผู้ขายว่าเป็นดีไซเนอร์นะคะ แล้วร้านค้าออนไลน์บน Pinkoi เนี่ยก็จะเรียกว่าสตูดิโอค่ะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะตัดสินใจไปเปิดสตูดิโอบน Pinkoi กันนะคะ เรามาดูข้อมูลก่อนค่ะว่าประโยชน์อะไรที่คุณจะได้รับบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคุณจะได้พบทั้งลูกค้าไทยแล้วก็ลูกค้าต่างประเทศค่ะ ก็คือมีสมาชิกมากกว่า 4 ล้านคนนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเอง มีสมาชิกอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ แล้วเรานะคะมีการร่วมมือกับแบรนด์ดีไซเนอร์นะคะ มากกว่า 25,000 แบรนด์ กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าผู้หญิงเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีช่วงอายุ 25-44 ปีค่ะ เรามีอัตราการแลกเปลี่ยนคืนสินค้านะคะ น้อยกว่า 3% ค่ะ แล้วก็มีคำสั่งซื้อระหว่างประเทศมากกว่า 50% ด้วยกัน แล้วก็คุณเนี่ยยังสามารถขยายกลุ่มลูกค้าหรือว่าตลาดไปใน 5 ตลาดหลักของเอเชียได้ด้วยนะคะ ข้อดีของการเปิดสตูดิโอบน Pinkoi ในตอนนี้นะคะ ดีไซเนอร์ไทยเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปิดสตูดิโอค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะคะ แล้วก็ไม่มีค่ามัดจำสำหรับดีไซเนอร์ไทยด้วย แล้วก็มีระบบหลังบ้านที่ใช้งานง่ายนะคะ พร้อมทั้งมีทีมงานคนไทยที่คอยให้คำปรึกษาดีไซเนอร์ค่ะ เรามีกลุ่มดีไซเนอร์ไทยนะคะ มากกว่า 1,500 แบรนด์นะคะ ที่มาร่วมกับ Pinkoi แล้วก็ขายสินค้าไปยังต่างประเทศค่ะ เรามีเรื่องราวประสบการณ์จากดีไซเนอร์ ความประทับใจ หรือว่าเคล็ดลับในการส่งต่อความสำเร็จนะคะ ให้กับทุกๆคนที่สามารถมาอ่านได้นะคะ เพื่อจะได้รับแรงบันดาลใจก่อนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของดีไซเนอร์ใน Pinkoi ค่ะ ประเภทสินค้าที่วางขายได้บน Pinkoi นะคะหนึ่งเลย ต้องเป็นสินค้าต้นฉบับนะคะ สินค้าต้นฉบับหมายถึงสินค้าที่ดีไซเนอร์ออกแบบเองนะคะ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องผลิตเอง สามารถให้โรงงานผลิตได้ด้วยค่ะ อันดับ2นะคะก็คือตัวแทนลิขสิทธิ์สินค้าค่ะ เป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ที่ได้รับเอกสารรับรองจากเจ้าของแบรนด์โดยตรงนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อยืนยันว่าได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องค่ะ อันดับ3ก็คือของเก่านะคะ ของเก่าอายุ 10 ปีขึ้นไป มีใบ paper รับรอง หรืออยู่ในสภาพที่ดีนะคะ มีปริมาณที่จำกัดนะคะ อันนี้ก็สามารถวางขายบน Pinkoi ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะเป็นคลาสเวิร์กช็อปนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาลองทำสินค้า อยากได้สัมผัสบรรยากาศการเป็นดีไซเนอร์ด้วยตนเองนะคะ อันนี้ก็สามารถขายคลาสเวิร์กช็อปบน Pinkoi ได้เช่นเดียวกันค่ะ รูปแบบความร่วมมือนะคะ ดีไซเนอร์เปิดสตูดิโอแล้วก็สามารถจัดการวางสินค้า คุยกับลูกค้าได้โดยตรง แล้วก็จัดส่งสินค้าไปที่ลูกค้าได้โดยตรงค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ดีไซเนอร์ไทยฟรีไม่มีค่ามัดจำค่ะ แล้วก็ Pinkoi นะคะ คิดค่าบริการรวมค่ะ จากราคาสินค้าบวกกับค่าจัดส่งคูณ 15% นะคะ บวกกับอีก 15 ดอลลาร์ไต้หวันค่ะสำหรับแบรนด์ไทยที่มีชื่อเสียงนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกับ Pinkoi แล้ว ไม่ว่าจะเป็น April Fool's Day Melot White Oak Cat Soup Tatata Pencil on the Shelf Kaji Waking Bee Chana Pottery หรือ คิวไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ไทยที่ได้รับผลตอบรับที่ดี แล้วก็เป็นที่รู้จักในระดับโลกเลยค่ะ คุณได้อ่านข้อมูลแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการกรอกข้อมูลเพื่อเปิดสตูดิโอค่ะ ข้อแรกคุณต้องใส่ชื่อนามสกุลก่อนนะคะ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ทีมงานใช้ในการติดต่อกลับไปค่ะ 1 คือชื่อนามสกุล ชื่อเล่นนะคะ 2 ก็คือชื่อแบรนด์นะคะ ว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยชื่อแบรนด์ว่าอะไร ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมลของทางแบรนด์ และอีเมลส่วนตัวของผู้สมัครค่ะ และสินค้าของคุณนะคะ อยู่ในประเภทใด เป็นสินค้าต้นฉบับ หรือเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์สินค้า หรือเป็นของเก่าอายุ 10 ปีขึ้นไปค่ะ เลือกให้เหมาะสมนะคะ สถานะของคุณเป็นดีไซเนอร์หรือผู้ออกแบบเอง เป็นดีไซเนอร์ที่มีอาชีพเสริมหรือมีงานประจำอื่นค่ะ หรือมีหลากหลายสถานะนะคะ คุณสามารถเลือกได้ตามความเป็นจริง แล้วก็เพื่อให้เราเก็บข้อมูลต่อไปค่ะ ชื่อ username นะคะ เป็นชื่อที่อยู่ในลิงก์เว็บไซต์สตูดิโอของคุณค่ะ ต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กเท่านั้น และไม่ใช้สัญลักษณ์ พิเศษต่างๆนะคะ จะทำให้ชื่อ username ไม่ผ่านค่ะ ต่อมาคุณเคยจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางไหนบ้างนะคะ อันนี้สามารถเลือกได้เลยค่ะ คุณรู้จัก Pinkoi ได้อย่างไรคะ และราคาสินค้าของคุณมีราคาประมาณเท่าไหร่ เมืองและประเทศที่คุณอาศัยอยู่ค่ะ แหล่งผลิตสินค้าก็จะต้องเป็นประเทศไทยเนาะ หรือถ้าผลิตที่อื่นก็สามารถใส่เข้ามาได้ค่ะ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับคุณแล้วก็แบรนด์นะคะ เพื่อให้เป็นข้อมูลได้พิจารณาเพิ่มเติมว่า เนื้อหาหรือว่าเรื่องราวของทางแบรนด์เนี่ยเหมาะสมกับ Pinkoi หรือไม่ หรือมีอะไรที่เป็น insight ที่ทางทีมงานไม่รู้ คุณก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมมาในช่องนี้ได้เลยค่ะ ข้อต่อมาก็คือใส่ลิงก์ของรูปภาพค่ะ ลิงก์ของรูปภาพนะคะ ก็คือสามารถนำลิงก์ของ Instagram หรือว่า Facebook ที่แสดงถึงรูปภาพ หรือว่าเป็น Google Drive ที่มีรูปภาพสินค้าของคุณ แล้วก็เอามาใส่ที่ช่องนี้ค่ะ สามารถใส่ได้มากกว่า 1 อันนะ ต่อมาก็คือ Facebook Fanpage และ Instagram ของแบรนด์คุณค่ะ เพื่อให้ทีมงานเนี่ยสามารถเข้าไปชมสินค้าของคุณเพิ่มเติมได้ค่ะ กรุณาเลือกภาพถ่ายสินค้าของคุณนะคะ ว่าอยู่ในประเภทใดค่ะ และสามารถแนะนำแบรนด์ไทยที่คุณรู้จัก และยังไม่ได้อยู่บน Pinkoi อาจจะเป็นแบรนด์ของเพื่อนคุณ หรือเป็นแบรนด์ที่คุณเป็นแฟนคลับอยู่ก็ได้ค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะได้รับผลการคัดเลือกภายใน 7-10 วันเท่านั้นค่ะ ไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็จะแจ้งไปว่าคุณผ่านการคัดเลือก แล้วก็มีลิงก์สตูดิโอชื่อ username แล้วก็ password ในการเข้าสตูดิโอนะคะ หรือถ้าใครไม่ผ่านการคัดเลือกนะคะ เราก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนว่าคุณควรปรับปรุงแก้ไขในส่วนไหน เพื่อคุณเนี่ยสามารถพัฒนาต่อไป แล้วก็ส่งใบสมัครเข้ามาใหม่ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ติ๊กว่าฉันเข้าใจแล้วนะคะ ทั้งสองข้อ แล้วก็ส่งไปที่ดำเนินการต่อค่ะ เท่านี้ก็สมัครเปิดสตูดิโอกับ Pinkoi เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รอรับผลการเปิดสตูดิโอได้ที่อีเมลที่คุณใส่ข้อมูลมานะคะ วันนี้ Pinkoi ต้องลาไปก่อน หวังว่าทุกๆคนจะเข้ามาเปิดสตูดิโอแล้วก็ลงขายสินค้าไปพร้อมๆกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ